สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือ
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สมเจตทองเชื้อนะครับอ่าเป็นอ่าเจ้าของแปลงนะครับ โคกหนองนานะครับ เป็นแปลงตัวอย่างของพื้นที่ตำบลดอนมะนาวว่าจะทำยังไงให้คนในชุมชนของเราเนี่ยที่ออกไปรับจ้างข้างนอก ที่มีพื้นที่อยู่สองไร่สามไร่เนี่ยให้ให้มันมีแบบมีรายได้ทุกวันมา ก็เลยหันมาทำในแปลงของตัวเอง ให้ชาวบ้านได้เข้ามาดูได้มาเข้ามาศึกษา อยากจะสนับสนุนคนในชุมชนของเรา ไม่อยากให้แบบว่าคนที่มีอายุเยอะแล้ว ต้องไปนั่งรถรับจ้างตัดตัดผักอะไรพวกนั้นผมว่ามันอันตรายกับตัวพวกเขา
ครับ นี่เป็นเอ่อ อี เอ็ม บอลหรือว่าจุลินทรีย์บอลนะครับเอ่อเป็นการนำจุลินทรีย์นะครับ มาผสมคลุกเคล้ากับดินลำละเอียดแล้วก็ลำหยาบนะครับ เป็นส่วนผสมปั้น ทิ้งไว้นะครับปุ๊บพอ สิบสี่ วันเชื้อรามันก็จะแก่นะครับ มันก็จะฝังตัวเข้าไปอยู่ในก้อนนี้ วิธีใช้ก็เอาไปโยนบำบัดน้ำนะครับบ่อบ่อน้ำ เอาโคกหนองนาที่ขุดใหม่นะครับ มันน้ำจะเปรี้ยวน้ำเป็นสนิมน้ำแดงอะไรพวกนี้ ก็ใช้ จุลินทรีย์ อี เอ็ม บอลเนี่ยเอาไปโยนบำบัดน้ำเสียนะครับ ก็ สิบสี่ วันนำไปใช้ได้
นำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลาง
พวกเรานะครับเราไปอบรมสี่คืนห้าวันมาแล้วใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ว่าในในแนวทางของปรัชญาของของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ต้องณวันนี้ต้องการให้ลดเราลดรายจ่าย รายได้ไม่เพิ่มก็ในเมื่อรายจ่ายลดเราก็รายได้มันก็จะคงคงตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงในในในหมู่บ้านชุมชนวันนี้ใน หมู่เราเนี่ยเราได้รับคัดเลือกเป็นครัวเรือนต้นแบบ แล้วก็มีแปลงโคกหนองนาเป็นแปลงโคกหนองนาเนี่ย เราจะให้ ครัวเรือน ไม่ว่าสามสิบครัวเรือนหรือทั้งหมู่บ้านหรือหมู่บ้านข้างเคียง มาเรียนรู้ได้ว่าเศรษฐกิจพอเพียง พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยเรามีรายได้ทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือน
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางพัฒนาชุมชนของอำเภอสองพี่น้องนะครับผมที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงในการจัดการการดูแลให้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็มีงานหลายอย่างก็ได้เจ้าหน้าที่พัฒนาเข้ามาดูแลให้คอยเป็นพี่เลี้ยง คอย นำสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าผมบอกว่าเออผมต้องการอย่างนี้ แล้วก็ปรึกษาพัฒนาชุมชนเขาก็จะจัดการให้จัดหาให้เราคือต้องการความรู้แบบไหนอย่างเงี้ยก็จะจัดการให้เราส่ง วิทยากรมาอบรมคนในชุมชนให้เราเนี่ยได้มีความรู้ว่าการทำปุ๋ยหมักทำยังไงทำน้ำหมักชีวภาพทำแบบไหน
ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ